สีกาตอง ชื่อแปลกๆ มาค่ะ พร้อมแล้ว เราเล่นสาวน้อย สาวน้อยสองคน มันมันสิงกันได้ไหม
ไม่ได้
นี่ฉันจะไปสิงคนที่เขาจูเก่งๆ
ไว้
จะได้ไปอาศัยพึ่งใบบุญเขา คนที่นั่งหัวโต๊ะอะบันนี่ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ชื่ออะไร บันนี่ ผู้หญิง
ข้าง
ที่นั่งหัวโต๊ะอ่ะ ผมยาวๆอ่ะ เขาคือใครอ่ะ
ชื่อออก
เขาชื่ออะไรอ่ะ สวยจัง
หุ่นนิว
ไม่ใช่ตัวละครอ่ะ
อ๋อเอด้า
เขาทำอะไรได้
ก็คือมันจะโดนตีสามครั้งอ่ะมันจะล้ม
ดีจัง หมายถึงโดนตี
โอ้ถ้า skill หมดก็ ก็คือไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
เกิดมาแล้วหนูก็ต้อง warp หาเพื่อนก่อนเลยอย่างแรก
หมู่บ้านริมทะเลสาบ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย ไม่มีที่ให้เล่น
มีพี่ในเรือไงเออหนู warp หาใครดี
ฉันกลัวมากเลย อึ๊บ แมงมุม
เอา
ผีแมงมุม
เหรอ
อะไรอ่ะ เปิดแล้วไม่เจอ ผีแมงมุม แมงมุมมันเดินอยู่ ขอปั่นก่อนแล้วกันนะ
หนูอยู่กับคนที่จุกกับแมงมุมอยู่
นั่นไงแมงมุมแมงมุม แมงมุม รอด้วย ฉันขออาศัยใบบุญพวกเธอหน่อย อุ้ยเขาเป่าไอ้นี่ด้วยเขาเขาเป่าอะไรก็ไม่รู้
เอ้ย
เขาเป่าหอยสัง แล้วมากองกันอยู่ตรงนี้หมดเลย คนนี้สวย ฉันก็เลยจะสิงคนนี้
คนนี้หล่อดีอะ
ผู้ชายก็หล่อ
ว้า
ไปค่ะ เนี่ย สวยมากเลยตัวละครตัวนี้ชื่ออะไร
เอดา
เอ ไฮด้าเหรอ
เอดาพี่เอดา
เอ <laughs> เอด้า แมงมุมมาเธอ แมงมุมเดินไวมาก ถอยสิบันนี่ มีโลงศพอยู่กลางแมปด้วย
เอาหนู
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีอีกตัวหนึ่งคือ
ออกไป
ผีอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรอ่ะ มันมี มันมี
ล้อรถพี่ล้อรถพี่ล้อรถพี่ล้อรถ
อีล้อรถ ฉันจะอยู่กับเธอไปตลอดนะ เพราะว่าฉันจะได้ช่วยเธอนะ ไอด้า เขาเป็นอะไรอะบันนี่ เขาเป็นช่างแต่งหน้าศพเหรอ
ใช่
อ๋อ
แล้วเขาแต่งหน้าศพหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันกด ฉันสิงผู้ชายได้ไหมอ่ะ
ถึงได้แต่ว่าพี่ต้องรอคูลดาวน์สามสิบวินะ
มีคนตุยไปแล้วหนึ่งคน เสียงอะไรวะ เอาเธอวาร์ปมาได้ไง อีเหี้ย อะไรวะ
ว้า
อะไรวิ่งผ่านนะ
ล้อรถอีผีล้อรถ
มาฮิวกันแล้ว มาฮิวกัน เอฟสี่
อีผีล้อรถมา
เอฟ สี่ ฉันลงมาเบสเมนต์นะ เธอมันมันมันทำอะไรก็ไม่รู้อีเนี่ย
หนูคนที่หนู
มันบอกว่าถอน
มาดึงหนามออก
ถอนอะไรทิ่มแทงก็ไม่รู้
พี่ หิวให้หน่อย
มามามาฮิวให้ ฉันเจ็บไหม
พี่ไม่เจ็บแต่หนูเจ็บ
เอาเหรอ กด E
มันมีป้ายโรงเรียนมันก็คือรุ่นเรา
เจ็บตรงไหนบอกนะ อ้าว รักษาสองรอบเลยเหรอ
ใช่หนูเจ็บสองรอบ พี่ลองกดสามดิพี่แต่ว่าพี่ต้องรอให้ไอ้สีม่วงๆตรงหัวใจหมดไปก่อน
กดสาม
มานี่พี่มานี่มานี่มานี่ มาแถวๆนี้ พี่แต่ฆาตกรมันอยู่ใกล้ๆเราเราเออวาร์ปไม่ได้ อีผีแมงมุมอยู่ข้างบนหัวเรา
แล้วเราไม่ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไปก็ตายสิพี่ขึ้นไปทำไมล่ะพี่พี่พี่เข้าไปแอบตู้
แอบก็แอบอะ อ้าวแล้วมันจะชะเง้อออกไปทำไมงง อีบานี่ ไปช่วยเพื่อนเลย
วาไปหาเพื่อนก่อนนะแป๊บหนึ่ง เอาเพื่อนคน
กดสามเหรอ
เออ ใช่แล้วพี่ก็เลือกเพื่อนคนมาแล้วกัน
ไหนไหน เลือกเพื่อนยังไงอ่ะ
หันหาเพื่อนดิพี่
กดสามตรงไหน
อีดอก
ไหนกดไม่ได้กดตรงไหน
เลขสามแล้วพี่ก็หันไปหาเพื่อนมันจะมีสีฟ้าขึ้นอยู่แล้วพี่ก็กดคลิกซ้ายนั่นแหละจะวาร์ปให้ มันลุมเพื่อนเลยเหรอพี่
ไม่เห็นได้เลยอีบันนี่โกหกฉัน
หนูยังวาร์ปมาได้เลยหนูไม่ได้โกหกนะ
แล้วเพื่อนอยู่ไหนฉันมองไม่เห็น อันนี้คืออะไรอ่ะ มันทำอะไรของมันวะเนี่ย เอากาขึ้นหัวฉัน
อ้าว โดน
ถอดรหัสดีกว่า
แล้วมึงไปยืนทำอะไรตรงนั้นอีดอกทอง
คนนี้ต้องจูเก่งแน่เลยเล่นน้ำหอม
โอ้ยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้า
วิช่างแต่งหน้าศพโดนเฝ้า
เจ็บนะเว้ย
ทำไมบันนี่มีรูปโลงศพอยู่ด้วยวะ
แล้วถ้าหนูตายหนูก็จะได้ไปว้าไปอยู่ในโลงศพไง
อ๋อ
ก็ช่างแต่งศพเขาเห็นหน้าหนูแล้วเขาก็แต่งหน้าหนูไง
เดี๋ยวฉันไปหาช่างแต่งหน้าศพก่อน อีช่างแต่งหน้ามานี่เลยมาแต่งหน้าให้ฉันหน่อย รักษาไหม รักษาไหม หิวไหม อีช่างแต่งหน้า มันจะวิ่งทุลักทุเลไปทำไมวะ หิวไหมคะ เอ้า มันไม่ยอมให้เราฮิว ไปด้วย ยกเลิกสิงความทรงจำ อ๋อ เพื่อนมันไม่ให้สิงเหรอ ลงศพใครคะ
พี่ดู หนูเอง
อุ้ยมีสามคนเลยเหรอ แล้ว
ไม่หนูเอง
เออ แล้วฉันอยากเข้าไปอ่ะ ฉันอยากเข้าไปในโรงอ่ะ
พี่ดูในปืนเอ้ยดูในมือหนู
เฮ้ย เธอมีปืนด้วย
ไปเปิดประตูกันเถอะ
กดสอง
ว้าไปหาเพื่อน
นี่ โคลนนิ่งตัวเองไว้ก่อน หลบหนีอย่างอัศจรรย์ เฮ้ย ขอฮิวด้วยสิ อุ๊ย อุ๊ยโดน
ยาพร
ฉันโดนรถเข็น
สวัสดีจ้า
เออ รอบนี้เราเก่งกันมากเลย
โอ้
พวกเรารอดกันหมดเลย มีคนตุยอยู่คนเดียว